คนไทยใส่ใจสุขภาพ ไม่อยากแก่ก่อนวัย อยากดูดีอยู่ตลอดห่างไกล NCD แห่เข้าฟิตเนส ปรากฏว่าธุรกิจนี้เนี่ยนะครับโอ้เปิดเพิ่มกว่า 30 บริษัท รายได้ของธุรกิจฟิตเนสเนี่ยจะถึง 12,000 กว่าล้านนะฮะ ที่สำคัญคนกรุงเทพเนี่ยนะครับขาจ่ายเข้าฟิตเนสพิลาทิสมาแรงมากเลยนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน คนไทยใส่ใจสุขภาพ ไม่อยากแก่ก่อนวัย อยากดูดีอยู่ตลอดห่างไกล NCD แห่เข้าฟิตเนส ปรากฏว่าธุรกิจนี้เนี่ยนะครับโอ้เปิดเพิ่มกว่า 30 บริษัท รายได้ของธุรกิจฟิตเนสเนี่ยจะถึง 12,000 กว่าล้านนะฮะ ที่สำคัญคนกรุงเทพเนี่ยนะครับขาจ่ายเข้าฟิตเนสพิลาทิสมาแรงมากเลยนะครับ ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยนี่นะครับได้พูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจของประเทศไทยในขณะนี้ โดยเฉพาะธุรกิจภาคบริการที่ดูแลสุขภาพมันก็แปลกนะคือไม่ว่าเศรษฐกิจมันจะดีมันจะรุ่งมันจะดิ่งมันจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ สุขภาพของคนนี่ก็สำคัญถูกไหมครับมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าต้องพยายามรักษาสุขภาพให้ดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับห่างไกลจากเรื่องของความเครียดอะไรก็แล้วแต่ก็หันหน้าเข้าสู่การออกกำลังกายทีนี้การออกกำลังกายนี่ก็มีทั้งตามสวนสาธารณะที่บ้านบ้างเข้าฟิตเนสบ้างยิมบ้างตามห้างบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่มันกลายเป็นจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของฟิตเนสหรือยิมเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีการเติบโตนะฮะศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยบอกเลยครับว่าคนไทยเนี่ย เริ่มหันมาใส่ใจในการออกกำลังกายอย่างชัดเจนมากๆในยุคสมัยนี้ เมื่อเทียบถอยกลับไปกับในหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยบอกงี้ครับไปทำสำรวจมาแล้วเขาบอกคนไทยออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น 44% แล้วนะฮะในปีที่แล้วนะครับทีนี้พอคนไทยออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยเป็นไง มันก็เลยเกิดโอกาสทางธุรกิจให้กับพวกบรรดายิมฟิตเนส ก็เลยทำให้ยิมฟิตเนสเนี่ยนะครับ มีรายได้ธุรกิจจากฟิตเนสซึ่งคาดว่าในปีนี้นะฮะเพราะว่าคนไทยใส่ใจในการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นเป็น 44% ก็เลยคิดว่าธุรกิจฟิตเนสในปีนี้จะโตถึง 18% นะรายได้น่าจะขึ้นมาถึงเป็น 12,000 ล้านบาทนะครับแต่ผู้ก็พูดนะฮะ 77 จังหวัดเนี่ยนะรายได้ของธุรกิจฟิตเนสที่ว่าจะเป็น 22,000 ล้านเนี่ย 80% เนี่ยอยู่แต่ในกรุงเทพ อยู่แต่ในกรุงเทพครับไอ้ความหมายมันเหมือนกับว่าตอนนี้กลายเป็นว่าคนกรุงเทพเนี่ยใส่ใจในการออกกำลังกายมากกว่าคนต่างจังหวัดหรือไม่มันก็เป็นไปได้นะฮะแล้วทีนี้นี่นะครับ ผลสำรวจตรงนี้ออกมาบอกว่ากว่า 76% ของการเสียชีวิตในปัจจุบันเนี่ยมาจากโรค NCD ท่านผู้ชมคงรู้จัก NCD ใช่ไหมฮะเป็นโรคที่มันแบบว่าไอ้นั่งนั่งนอนๆอยู่กับที่แล้วก็ไม่ออกกำลังกายกันเนี่ยนะฮะงั้นตรงนี้ก็เลยทำให้กลายเป็นแนวโน้มของคนไทยเริ่มใส่ใจตรงนี้ไม่อยากเป็น NCD นะครับ กรมพละศึกษาก็บอกงี้เลยนะฮะบอกคนไทยเนี่ยมีแนวโน้มจะออกกำลังกายสม่ำเสมอเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะและต่อเนื่องอีกต่างหากนะฮะ เขาไปสำรวจมากับกลุ่มคนที่มีอายุมากกว่า 15 ปีขึ้นนะครับออกกำลังกายเนี่ย3วันต่อสัปดาห์นะฮะ และออกต่อเนื่องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะและสัดส่วนตรงนี้เพิ่มจาก 40.4 ในปี 2022 ขึ้นมาเป็น 44% ในปีที่แล้วโอ้ดีครับนะฮะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็ไปสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคในปี 2025 ปีนี้ด้วยนะประมาณสัก 7-8 เดือนแรกได้เนี่ยนะครับเขาบอกงี้ครับว่า 60% เนี่ยนะฮะ ของคนที่ตอนนี้ใส่ใจเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยเลือกใช้บริการฟิตเนส คือเข้ายิมเข้าฟิตเนส 39.8% เนี่ยออกกำลังกายในสถานที่อื่นๆซึ่งไม่ใช่ฟิตเนสนะครับโอ้แสดงว่า 60% เนี่ยเข้าห้างออกฟิตเนสเนี่ยนะครับและปัจจุบันฟิตเนสเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แค่สถานที่ออกกำลังกายเท่านั้นนะฮะแต่ยังเป็นสังคมนะฮะ ดูแลสุขภาพของพบปะผู้คนเพิ่มเติมขึ้นอีกเยอะเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยรายได้ของธุรกิจฟิตเนสเนี่ยน่าจะมาเป็น 12,000 ล้านหรือเติบโตประมาณ 18% นะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่ารายได้ธุรกิจฟิตเนสเนี่ย 80% เนี่ยนะอยู่แค่กรุงเทพเท่านั้นเองนะอยู่แค่กรุงเทพเองนะฮะด้วยเหตุผลเพราะอะไรฮะคือเวลาเข้าฟิตเนสมันก็ต้องมีค่าแรกเข้าค่าสมาชิก ตลอดชีพรายปีแรกเข้าต่อครั้งเสียอีก แล้วก็อุปกรณ์นู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้การที่รายได้กระจุกอยู่ 80% ในกรุงเทพเพราะกำลังซื้อของคนในกรุงเทพสูงกว่าในเมืองโดยภาพรวมใหญ่ตามต่างจังหวัดนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการตั้งธุรกิจที่ต้องการอยากจะเปิดธุรกิจฟิตเนสอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าธุรกิจเนี่ยมันกลับเริ่มที่จะโตได้เพราะว่าคนห่วงเรื่องสุขภาพแม้ว่าเศรษฐกิจมันจะไม่ดีก็ตามนะครับมกราคมถึงพฤษภาคมปีนี้ฮะ ข้อมูลล่าสุดบอกว่าการที่คนแห่ไปจดนิติบุคคลในกรุงเทพเกี่ยวกับธุรกิจฟิตเนสเนี่ยมีทั้งหมด 41 บริษัท โอ้โห 5 เดือนแรกเนี่ยแห่ไปเปิดแบบธุรกิจ ทำฟิตเนสเนี่ย41 บริษัทนะฮะแล้ว 56% ในจำนวนของร้านโทษนะฟิตเนสที่เปิดใหม่เนี่ยจะเน้นเรื่องของโยคะกับพิลาทิสมา เพราะตอนนี้มาแรงมากนะครับโดยโยคะกับพิลาทิสตอนนี้นี่นะฮะมีคนต้องการอยากจะเล่นแบบนี้ในพวกฟิตเนสเยอะเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่นะเอามาแชร์กันฟังครับว่าธุรกิจมันก็ไม่ใช่ว่าจะซบเซากันทุกกลุ่มทุกก้อนกันไปนะฮะอันนี้ได้ปัจจัยมาจากคนดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคนไม่ต้องการอยากจะเป็นโรคนั่งนั่งนอนนอนเสร็จแล้วชีวิตก็มันเสื่อมถอยไปกับเรื่องของชีวิตที่ซบเซาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ